สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ผม พาเพื่อนๆมาที่ตลาดกินซ่านะเพื่อนๆนะอยู่ตรงข้ามกับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะเพื่อนๆ ตรงข้ามตรงป้ายรถเมล์แล้วเดินมาด้านหลังนะครับก็จะมีตอนนี้จะมีงานนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสอง ธันวานะครับผม เป็นงานตลาดย้อนยุคมหาสนุกนะครับ ก็ในงานก็มี หลายอย่างเลยนะครับผมเห็นบูธออกเอ่อบูธ บูธรถขายรถนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น มีรถ รถชนกันรถบัมป์ด้วยนะเพื่อนๆนะ มีหลายอย่างนะครับของทั้งของกินของใช้นะครับ ทั้งของกินของใช้เยอะเลยเพื่อนๆ ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาถึงสิบสองธันวานะเพื่อนๆนะตลาดย้อนยุค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินมาดูโซน ของกินก็แล้วกันนะเพื่อนๆนะว่าที่นี่เขา มีอะไรบ้างนะเพื่อนๆนะ ก็มีโต๊ะให้นั่งทานด้วยนะเพื่อนๆก็จะเป็นบรรดา ร้านนี้ก็ขนมจีนนะเพื่อนๆนะขนมจีนน้ำยา น้ำยาหลายอย่างเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นหอยทอดนะเพื่อนๆร้านหอยทอด หอยทอดทะเลทอดนะเพื่อนๆ ราดหน้า ราดหน้าทะเล ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่นะเพื่อนๆก็แต่ละที่ก็มีงานเยอะนะเพื่อนๆนะ การจัดงานค่อนข้างเยอะนะครับช่วงก่อนปีใหม่นะเพื่อนๆ เฟรนช์ฟราย ร้านเฟรนช์ฟราย ลูกชิ้นหมู ก๋วยเตี๋ยวยี่สิบบาทนะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นผัดกระเพราไข่ดาวนะเพื่อนนะ พอดี งานนี้ผมไม่ได้เตรียมตัวมานะพอดีผมจะมาทาง ฟิวเจอร์พาร์คนะ ว่าจะมาเดินฟิวเจอร์พาร์คสักหน่อยเพื่อนๆแต่ว่า
มันเร่งไม่เบรก
พอดีมาเจองานนี้นะครับ ทางหูรู สามไม้ห้าสิบบาทนะเพื่อนๆ กุ้งอบวุ้นเส้น หกสิบบาท หมูกรอบขีดละเจ็ดสิบบาทนะเพื่อนๆนะ นี่ครับลูกโป่ง ถ้ามีเด็กๆมาด้วยก็ลูกโป่งเลยเพื่อนๆ มันเป็นนกกระทานะครับ นกกระทาหันรังสิตเพื่อนๆนะ มีลานเบียร์ด้วยนะเพื่อนๆนะ ฝั่งโน้นนะครับเป็นลานเบียร์นะครับนะ หอยทอดยี่สิบห้าบาท หอยทอดพอเพียงนะเพื่อนๆ พ่อค้า เการัดนะครับ เการัดครึ่งโลยี่สิบบาทนะเพื่อนๆ คนก็ค่อนข้างเยอะเลยนะเพื่อนๆ เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายหน้าชีสนะเพื่อนๆ ร้านนี้อะไรเนี่ย ร้านแซ่บผลไม้คลุกบุฟเฟ่พริกเกลือ อ๋อผลไม้คลุก คลุกพริกเกลือนะเพื่อนๆ หอยต้มนะครับหอย ข้าวโพดอบเนยนะ ไข่นกกระทานะเพื่อนๆนะ ขนมเบื้อง โอ้ขนมเบื้องไส้ทะลัก น้ำมะพร้าว น้ำลำไยเย็นชื่นใจเพื่อนๆนะ น้ำผลไม้ปั่น ตอนนี้ผมหาน้ำ อะโวคาโดปั่นนะเพื่อนๆยังไม่เจอเลยนะ อยากกินนะครับเพื่อนๆ มี สรรพคุณเยอะนะครับอะโวคาโดนะเพื่อนๆนะ มีเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นไขมันดีนะเพื่อนๆนะ ปลาหมึก ปลาหมึกไข่ห้าสิบบาท ตัวเล็กสามห้านะเพื่อนๆน่ากินนะเพื่อนร้านเนี้ย น้ำลำไย น้ำเก๊กฮวย โอ้ ร้านนี้เป็นข้าวเกรียบปลานะ สามถุงร้อยนะสามถุงถุงละสามสิบห้าบาทนะเพื่อนๆ เคบับเนื้อ โรตี โรตีมาเลนะเพื่อนๆนะ โรตีมาเล ไก่ทอดนะเพื่อนๆไก่ทอด ข้าวหมกไก่ ครับขอบคุณครับ ข้าวหมกไก่นะ ทุเรียนก็มีนะเพื่อนๆนะ ทุเรียน ตัวนี้เป็นยำ ยำคิดเป็นตัวตัวละสามสิบห้าบาทสามตัวร้อยนะเพื่อนๆ ตัวละสามสิบห้าอ๋อตัวนี้ยี่สิบห้า หอยนางรม อืม แมลงทอดนะเพื่อน แมลงทอดต่างๆ ขนมครกนะครับ อ๋อไข่นกกระทา ไข่นกกระทา น้ำบลูเบอรี่น้ำส้มน้ำมะนาวนะเพื่อนๆน้ำมะพร้าว ขนมเบื้องนะครับ ขนมเบื้อง ขนมนี้เขาเรียกอะไรเพื่อนๆ นกกระทาหัน เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินไปดูโซน ที่มีของเล่นมีชิงช้าสวรรค์นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดิน ซอยนี้บ้างนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็นของใช้พวกเสื้อผ้านะเพื่อนๆนะ เสื้อผ้ารองเท้าก็มีนะ เสื้อผ้ารองเท้า
เก้าค่ะใส่ลงไป วางลงไปค่ะที่ช่องเบอร์ เก้าค่ะ ใส่เลขสิบเก้าค่ะใส่ลงไปเรียบร้อยนะคะเบอร์ต่อมาโอเล่โอเล่แล้วอย่าพี่ขึ้นมาได้
ตรงโน้นบิงโกนะครับเพื่อนๆ
สิบสี่ค่ะใส่ลงไปอะไรจ๊ะพอโตแล้วเป็นอะไรอีกแล้วตรงนี้คู่นี้เป็นอะไรอีกแล้ว
โอ้สไปเราเจอสไปเดอร์แมนนะเพื่อนๆนะ
ปาดหน้าไปงั้นเบอร์ใหม่ตกขึ้นมาได้สองละสองลำหน้าเลย ยี่สิบสี่โอ้ยตรงนี้ร้องโอ้ยอะไรคะยี่สิบสี่โอ้ยเป็นอะไรคะยี่สิบสี่ใส่ลงไปโอ้ยเสียวโอ้ยเสียวโอ้
มีปลาลูกโป่งด้วยนะเพื่อนๆ
ย เซลต่อเสียวใหม่ใส่ใหม่ลูกนี้รอดไหมยี่สิบสาม ยี่สิบสามอุ้ยอุ้ยอุ้ยกันอยู่เนี่ยเอายังไงดียี่สิบสามเอายังไงเออใส่ลงไปผ่านเลยไปล้วงอีกทีเจอขึ้นมาปี้ขึ้นมาได้หมายเลขหลักเดียว
นี่บิงบิงโก
เบอร์หก โอ้ยอารมณ์เสียแล้วนะเบอร์หกโอ้ยนั่นเราโอ้ยเบอร์หกวางลงไปค่ะ รอตั้งแต่สามลูกแรกแล้วมันยังไม่เข้าเลยนะนี่บนแล้วจมแล้วเฮ้ยแล้วเบอร์ต่อมาอย่าจมหลายอืมพยายามอยู่เบอร์ต่อมาเบอร์ยี่สิบ เบอร์ยี่สิบไม่มีหางไม่มีหางสองศูนย์ดูได้เลยไป ก่อนยี่สิบสามยี่สิบสิบสี่สิบเอ็ดวิ่งจ้ะมีใครจนไหมยี่สิบ ไม่มีค่ะตัวใหญ่เลือกได้ทางร้านเลยเอาอะไรก็เอาอยากเอาอะไรก็เอานะไม่เอาก็ไม่เอานะคะสามใบห้าสิบบาทไปกันต่อซื้อร้อยหนึ่งให้สิบใบตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านเหมือนเดิม เออบัตรเบอร์หยิบเองเลือกเองนะคะคนน้อยๆแบบนี้ที่ไหนเขาแจกกันตัวใหญ่ไม่มีมาที่นี่ที่เดียวมาสามใบห้าสิบสิบใบร้อยมาเร็ว อ่ะเล่นจริงแจกจริงวัดดวงเอา พูดกันแบบบ้านๆดวงใครดวงมันเล่นกันเอาเองพิงกันเอาเองวัดดวงเอาเองเข้ามาเลย ห้าสิบบาทก็แล้วหมูสุบินนะหมูสุบิน อ่าสายยาบินลาเดนไหมคะโอ้โหชื่อเฟี้ยวฟ้าวไม่ไหว เฟี้ยวฟ้าวไม่ไหว ได้เฟี้ยว
อ๋อฝั่งนี้มีคอนเสิร์ตด้วยนะเพื่อนๆ
สามใบห้าสิบบาทร้อยบาท
แต่ว่าเรามาเจอกระต่าย
ป้อนนมหมูป้อนแครอทกระต่ายเชิญด้านนี้เลยจ้า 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 ป้อนนมหมูป้อนแครอทกระต่ายเชิญด้านนี้เลยจ้า
ฝั่งนี้เป็นคอนเสิร์ตนะเพื่อนๆ มีถ้ำผีสิงด้วยนะเนี่ย ถ้ำผีสิงเพื่อนๆ คล้ายๆกับบ้านผีสิงนะครับแต่ว่าเป็นถ้ำ คล้ายๆกับงาน คล้ายๆกับงานวัดด้วยนะเพื่อนๆเสียงเสียงผี เสียงผี เสียงหมาหอนเพื่อน
เข้าไหนก็ได้เลขไหนก็ได้มีรางวัลทุก เลือกได้จ้า สามห่วงห้าสิบครับเลือกได้ครับเข้าหลักได้เลยครับ เข้าหลักไหนก็ได้ครับเลขไหนก็ได้ครับพวงละตัวเลยครับ ตัวละพวง ใจยี่เลยเพื่อน สาม
โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับ คลิปนี้ก็ขอปิดไว้ตรงนี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เชิญด้านนี้เลยจ้า ทอดนมหมูทอดแครอทกระต่ายเชิญด้านนี้เลยจ้า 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 ทอดนมหมูทอดแครอทกระต่ายเชิญด้าน